สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า โคตรแต้มแบบนี้เขาเรียกว่าเข้าล็อก เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไปชมกันนะครับ วันนี้เราก็นะครับอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณธนวัฒน์นะฮะหรือทนวัฒน์นะทนวันประมาณเนี้ย <laughs> เพื่อนๆเอาเปิดเกมกันเลยครับ ผมเรียกว่าคุณวันแล้วกันนะฮะเอาชื่อง่ายๆเรียกง่ายๆนะครับ จะได้ เอ่อ ไม่ต้องพูดมากอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ คุณวัดเขาก็มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ก็เรตติ้งใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มนี้นะฮะช่างยันก็ รูปทรงนะเปิดเบี้ยสองตัวนะครับ แล้วก็เปิดเม็ดนะ ก็จะเป็นอย่างอื่นอย่างใด ไม่ใช่นะ ก็เป็น มายงขวาอีกแล้วครับท่าน นะครับ นะแต้มนี้ก็ขึ้นมานะขึ้นม้าไปนะครับเพื่อนๆนะฮะเขาก็ขึ้นม้ามารับนะครับ ผมก็ขึ้นม้านะฮะ เตรียม เข้ารบนะ แต้มนี้ก็แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับป้องกันเขาเปิดเบี้ยก้ามปูนะฮะ วันนี้ช่างยันจะเล่นเป็น ม้ายงขวา โคนเทียมเม็ดนะฮะ แต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม ได้ เปิดก่อนเนี่ยเราจะได้จังหวะ หรือวิธีการทำนะครับ คือเราจะได้เดินก่อนเขาเนี่ยหนึ่งตาทุกครั้งนะครับ แต้มนี้เขาก็ใช้ขุนมากดเราเนี่ย ถ้าแบบนี้นะเราเสียตาเดินนะครับเพื่อนๆอ่ะเขาก็ มากดอีก แสดงว่าเจ้ากันไปนะครับตาเดินตรงนี้ ต่อไปก็นะ เป็นตาช่างยันใช่ไหมครับเพื่อนๆช่างยันก็ จะเล่นรูปทรงไหนดีนะ ก็คิดดูก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวนะม้ายงขวาเราเราต้องต้องไปแนวไหน เขาเปิดในโคนเก้าแล้ว โหแต้มนี้เลยดีกว่านะฮะ ผมนั้นในใจนะ แจ็บตรงนี้ไปก่อนเลย นะครับจะทำลายหน้าขุนเขาเห็นไหมเพื่อนๆนะถ้าเขากินตัดนะขุนเขาก็จะอยู่ลำบากเพราะเราเรือกดขุนเขา เขาหนีขุนเลยครับเพื่อนๆนะ แต่นี้ช่างยันก็นะ ฝังเบี้ยสูงเลยโอ้โห ถ้าสูงตัวนี้ไปนะครับเพื่อนๆขอโทษขอโทษ <laughs> พื้นที่ในการเล่นเราเยอะนะฮะ เขาหนีแล้วก่อนนะฮะนะ ก็เช็คดูเรตติ้งเขาอีกทีนะว่า คุณ ธนวัฒน์คุณธนวันอ่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เขาก็หลบมาด้าน ขวามือของเรานะครับ ผมก็ตามนะครับเอาเรือมากดเลยนะครับเพื่อนๆนะกด โอ้โห เพื่อนๆครับเขาเล่นแต้มนี้ได้ยังไงนะครับเพื่อนๆเขาพยายามนะ บุกโจมตีนะขุนผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะเขาเขาเปิดหน้าบ้านแลกกับเราเลยนะครับ อย่างนั้นก็ช่างยันก็ต้องจัดที่ครับจัดไปนะครับ <laughs> ผมก็แทงนะฮะแทงเบี้ยขึ้นไปนะเพื่อละลายนะครับ ดูที่ครับหน้าบ้านเขานะ หน้าบ้านเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ คุณธนวันนะครับ หรือทนวันนะผมขอโทษนะฮะถ้าอ่านผิด ก็แทงแทงโคนนะครับแต้มนี้ก็ต้องกลับนะครับกลับบ้านเรานะครับ นะฮะ ตอนนี้หน้าบ้านเราค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ นะ อืมคุณธน วันนะครับจะเดินอะไรอ๋อเขาเขาเดินเสริมมานะผูกเบี้ยนะแล้วเขาก็ได้ตำแหน่งเบี้ยสูงหน้าโคนนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็เป็นแต้มของช่างยันนะครับ แต้มต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่อันนี้ไม่ได้เป็นแต้มที่มั่วๆนะครับเพื่อนๆนะ ผมขอบอกเพื่อนๆเลยว่า แต้มนี้นะครับ ผมลอย ลอยเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อให้เขากินนะ ผมไม่ได้เดินมั่วนะครับ ผมมีไอเดียมีความคิดนะครับ นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆดูนะฮะ step ที่หนึ่งสองไปแล้วนะครับนี่ วันนี้ผมทำเป็น step ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะว่า step สามนะผมจะเดินอะไร อะไรนะฮะแล้วผมจะทำยังไงต่อไป นะครับเพื่อนๆนะ ก็ ในใจเราก็ต้องคิดไปด้วยนะครับนะดูแล้วว่ามันดีไม่ดีนะครับ แต่ก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้วเหมือนกันนะครับ โดยปกติคนเราก็จะคิดได้ประมาณ สองสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ตาเดินนะครับ แต้มนี้นะผมก็ ใช้ม้ามาจับเบี้ยนะครับเพราะว่าเขากินเบี้ยเราไปแล้ว ครับเพื่อนๆ ก็ต้องดูนะคุณ ธนวัน นะ ใช่ไม่ใช่ต้องขออภัยนะครับ เขาจะเดินแต้มไหนต่อนะครับ ต่อไปนี้นะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันเหมือนเป็นล็อกครับเพื่อนๆครับ นะเขาหายกินม้านะครับแต่นี้ผมไม่สนใจนะกินม้ากินไปนะครับกินเปิดลุกนะครับ นะครับ ขุนก็หลบด้านไหนดี ถ้าเขาหลบด้านล่างผมก็ต้องโดดม้าหนีใช่ไหมฮะ แต่เขาจะหลบตรงไหน นะครับ เขาหลบด้านนี้นะครับอ้าว มันจังหวะที่ เบี้ยผมกินลุกได้นะครับก็กินไปนะครับกินลุกไปนะครับ จังหวะลุกก็คือแต้มบังคับนะครับแต้มนี้ก็คือ ตีลุกไป ก็บังคับอีกนะครับเขาจะขึ้นมาไหม ขึ้นมากินม้าโอ้โหก็น่าสนใจนะ แต่เขาไม่เอาอีกอ้าวไม่เอานะครับ ผมต่อเลยนะครับเพื่อนๆโจมตีเขาต่อเลยนะฮะ แทงนะแทงเบี้ยเอาเบี้ยแทงโคน นะครับเบี้ยแทงโคนเลยดีไหมครับเพื่อนๆผมว่าน่าจะดีนะฮะแทงโคนนะฮะโคนเขาจะไปไหนโคนเขากลับ เขากลับรถแทงเราหงายลุกโอ้ ได้ได้ทำต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนะ ว่าแล้วก็ไปเลยนะครับแทงโคนนะ ดูนี่ครับคุณธนวันอ๋อเน็ตหลุดนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว อ๋อเขาขึ้นมาจับม้านะครับผมก็หงายลุกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตำแหน่งนี้ผมลุกนะครับมันเป็นแต้มบังคับ เขาจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะครับเขาหนีนะครับ เขาหนีขุนนะครับผมก็ เบี้ยหงายกับโคนก็ต้องกินนะครับ กินเข้าไปนะดูดขุนขุนขุนเขาขึ้นมา <laughs> แล้วม้าม้าเราไปไหนได้ม้าเราไปไหนไม่ได้นะครับก็ต้องเดินนะ ขึ้นไปให้เบี้ยผูกไว้ เนี่ย ขุนเขาก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆนะครับแต้มนี้นะครับ โอ้โห เขาใช้เบี้ยเอ้ใช้เม็ดมากินแต้มนี้เลยนะครับ หวังจะกินม้าม้าเรามันกินไม่ได้ม้าเราอ๋อ เขาจะเอาเบี้ยหงายกลับไปผูกด้วย เราจะบังกินม้าอ๋อผมเข้าใจอยู่นะฮะแต้มนี้นะครับ ก็กินกันไปนะครับพอดีนะครับผมก็เห็นว่า มันเหมือนกลลวงนะครับเพื่อนๆนะก็ ตีลุกนะครับ รับประทานนะม้า ม้าฟรี นะครับ ม้าฟรีนะครับ ก็รับทานม้านะ แต้มนี้คู่ต่อสู้เขาอึดอัดมากนะครับเพื่อนๆนะเขา เดินอะไรก็ลำบาก เดินอะไรก็ยากนะครับ เพราะว่าพอหมากไปลองแล้วนะแล้วตัวใหญ่เราเข้าไปทำเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ ประสิทธิภาพมันมันเยอะนะครับมันร้ายแรงเรือสองลำม้าตัวนึงนะฮะ คือตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่นี้เขาใช้ โคนมาไล่นะครับผมก็กินเบี้ยเข้าไปนะ เรือก็จับโคนไว้อีกทีนะ คุณธนวันเขา เขาก็ต้องนะ ผูกนะเขาต้องผูกใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับ ผูกแต้มนี้นะครับผมก็ มัน เขาเข้ามาคลองเรือตรงนี้ไม่ได้นะมันเปิดลุกนะ ก็ดูเนี่ยจะเปิดตรงไหนนะครับ แล้วมันจะมีประสิทธิภาพได้มากกว่า นะเปิดลุกแต้มนี้ นะครับ เขาเข้าติดเรือไม่ได้นะครับ เราก็ เอามากินนะครับ กินโคนเข้าไป นะครับ เขาใช้เรือกิน แน่นอนครับก็ต้องใช้เรือกินไม่กินผมก็ใช้เรือกินลุกอ่าเขากินนะผมก็ต้องกินเรือ นะครับ นะฮะ โอ้โหเป็นรองอย่างบานอ้าวโอเคครับ คุณธนวันนะครับเขา ก็ขอยอมแพ้ไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยคอมเมนต์นะครับออกความคิดเห็นนะ ในเกมเกมนี้ให้ช่างยันด้วยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วสนุกสนานไหม หรือช่างยันเล่นกับคนที่ ประสบการณ์น้อยนะครับแล้วก็เราทำเขาอย่างเดียวนะครับแต่แต้มนี้นะ หรืองานนี้นะครับมันเป็นล็อกนะครับล็อกเล็กๆนะครับ ก็ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย